ในความเข้าใจแรกเราต้องรู้ก่อนว่าไม่มีเด็กคนไหนบนโลกที่อยากจะไม่ฉลาด ดังนั้นเขาจะปฏิเสธทุกกิจกรรมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ฉลาด เช่น การไปเรียน การเรียนหนังสือ หรือทำกิจกรรมบางอย่างที่ตัวเองรู้สึกทำได้ไม่ดี ซึ่งเขาจะให้เหตุผลกับตัวเองและคนรอบข้างว่ามันไม่สนุก มันน่าเบื่อ มันไม่มีประโยชน์ ซึ่งสาเหตุของมัน มันไม่ได้เป็นเหตุผลจริง ๆ ของพวกเขา แต่พวกเขากำลังรู้สึกท้อและรู้สึกเหนื่อย รวมถึงรู้สึกเครียดกับการเรียนที่โรงเรียน เพราะหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่มักจะทำให้เด็กยอมแพ้ และไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองกลับไปตั้งใจเรียนอีกเลย มันเป็นเพราะว่าเขาขาดอาวุธในการเรียนรู้ เช่น วิธีการวางแผนการเรียน วิธีการอ่านที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เทคนิคการจำต่างๆ รวมถึงการตั้งเป้าหมายในแต่ละวิชา และที่สำคัญคือเหตุผลในการเรียนวิชานั้นๆ ที่คุณครูประจำวิชาก็มักไม่ได้สอนหรือให้ความสำคัญมากพอ พวกเขามักถูกสอนว่าให้ต้องเรียนอะไร แต่ไม่เคยถูกสอนว่าต้องให้เรียนอย่างไร ซึ่งผมเองก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคน เคยบอกให้เขาตั้งใจ ให้เขาพยายาม และให้เขาใส่ใจมากขึ้น ซึ่งสิ่งนั้นไม่ใช่การสอน สิ่งนั้นคือการพูด เพราะการสอนมันคือการมอบวิธีการและกระบวนการบางอย่าง เพื่อให้เขาสามารถฝึกฝนตัวเอง พัฒนาความตั้งใจและว่าความพยายาม อย่างเป็นระบบและมีขั้นตอน และต่อให้เราสามารถพัฒนาความตั้งใจและเพิ่มความพยายามให้กับเขา อีกไม่นานพวกเขาจะกลับไปเป็นแบบเดิม ซึ่งสิ่งที่จะทำให้ความตั้งใจและความพยายามมันยั่งยืน มันคือการที่เราต้องติดอาวุธการเรียนรู้ให้กับพวกเขาด้วย การที่เราส่งลูกออกไปเรียน มันก็ไม่ต่างกับการที่เราส่งทหารออกไปรบ ต่อให้เขาจะมีความตั้งใจและความมุ่งมั่น อีกไม่นานเขาจะรู้สึกกลัว รู้สึกท้อ แล้วก็รู้สึกเครียด ดังนั้นสิ่งที่เราต้องมอบให้กับเขาด้วย มันคืออาวุธการเรียนรู้ หรือว่าทักษะการเรียนนั่นเอง ที่จะทำให้พวกเขารู้จักวิธีการวางแผนการเรียนของตัวเอง แก้ปัญหาเรื่องสมาธิในการอ่าน เปลี่ยนความรู้สึกในวิชาที่จะต้องจำให้กลายเป็นเรื่องสนุก รู้จักวิธีการตั้งเป้า และสามารถให้เหตุผลในการเรียนรู้วิชาต่างๆ ในโรงเรียนได้ ทั้งหมดนี้อยู่ในคอร์ส Learning Skill ของเรา หากคุณพ่อคุณแม่สนใจสามารถติดต่อเราได้บนหน้าจอนี้นะครับ